สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมดาบินในรายการ DabinGamer นะวันนี้เราจะมาเล่นเกมรถแข่ง นะมิส muscle run หรือเปล่านะผมอ่านไม่ออก ขออภัยครับ อ่า กำลังเชื่อมต่อกับ Google เอาไว้บนดีกว่าปึ๊บ อ่า จุ มาเล่นตอนเช้าก่อนนะครับผมมา freeride ถนนฟรี ไปเราจะไปขับรถเล่นกันนะ อ่ามาละ อ่า ได้แล้วก็ไม่รู้ <laughs> ขับไปเรื่อยๆนะ ยังไม่ใช่การแข่งนะเป็นการขับบนถนนเฉยๆ อืมตำรวจนี่นะ ตำรวจตำรวจเอ้ยอย่าชนตำรวจ ผ่านตำรวจไป ที่เก็บเงินเก็บเงิน แหละ โอ้เดอะแฟต เอามาทำบ้าเลยแฟตโอ้โห เอ้ยชน เด็กโล Oil on the road คืออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเงิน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  เออโอ้อดได้ไงไม่มีแม่เหล็กแล้วรู้สึกเซ็ง โอ้ตำรวจอีกแล้วเชิญแทรกเลยเอ้ยเดี๋ยวชน เราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะแต่ผมไม่อยากเปลี่ยน ไม่ถนัดมุมมองนี้นะ เกมเรซซิ่งต้องมุมมองนี้เท่านั้นเท่านั้น ทุยนะครับเราจะขับไปเรื่อยๆครับ กลับถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ขอเปลี่ยนทางโอ้จะรอซะหน่อยโอ้ ไม่ทัน อันนี้เราสวนเลน เราอยู่ เลนที่รถมา จะขับกลับเลนกลับเลนกลับเลนเออนั่นแหละ อ่ากลับเลนแล้ว ชิบเก็บเงิน รถแจกเงินเปล่าวะน่ะ พูดช้าเลย เบรกเบรกเยอะ ผมนี่เต่าเลย ว้าวได้สองร้อยห้าสิบบาท สวนเลนต่อด้วย นี่เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองให้ดูครับ อ๋อเหรอ นี่ <laughs> เราสวนเลนอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีรถสบายหน่อยนะ ขอเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนมุมมองเดิมครับหน้าจอแล้ว เอยเออเอ้ยหน้าจอโทรศัพท์แตกตัวละ อะไรวะ ร้อยก็จะเปลี่ยนมุมมอง เออยอมตายเดี๋ยวขับรถไปชนใครดินี่แหละ ไม่ตาย ขับแรงๆก่อน อ่าตายแล้วยังไม่แรงเลย โอ้ตีหนึ่งแล้ว ออก คราวนี้จะเราจะเล่นตอนคืนมั่ง ไป คืน ไนท์ ชาร์จแบตอยู่พอเนี่ย ชาร์จอยู่ เล่นไปด้วยชาร์จไปด้วย อ่ามาละ เฮ้ย บาย ตำรวจโอ้ยชนชน โทษทีครัช อือหือหน้าจอล้าอีกแล้ว เออโทรศัพท์ตกกันนะ <laughs> หน้าจอล้าว อะไรเอ่ยปั๊บ ได้เกราะป้องกัน ผมก็ไม่รู้มันใช้ทำอะไรนะ อืมหน้าจอล้าวอีกรอบเฮ้ยติดบูทอืม ตำรวจไล่ตามกูไม่ทันแน่อย่างเงี้ย ตาย โอ้น่าเล่นกดเข้าไปทุยไม่ใช่แล้ว เอาก็นะครับ ไม่อยากขับแล้ว <laughs> ก็แปดนาทีแล้วนะครับ ก็ พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ลากันไปก่อนครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ ถ้าที่เออ ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ คลิป คนกากๆเล่นเกมนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามกด subscribe กดไลค์ ถ้าชอบกด sub เอ้ย ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าติดใจกด subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะได้ทำคลิปต่อนะครับ ทั้งคลิปเกมในคอมแล้วก็เกมในโทรศัพท์ แต่เกมในคอมผมจะไม่ค่อยได้ทำนะ เพราะว่า คอมผมมันไม่ใช่คอมมันเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ มันจะเครื่องมันจะเน่ามากนะ แต่ก็พอเล่นได้อยู่ครับ แต่มันจะแหลกสุดๆนะครับ โทรศัพท์นี่ไม่เท่าไหร่ ผมเล่นโทรศัพท์แม่นะ โทรศัพท์แม่จะ ลื่นนะ ก็ จบคลิปกันแค่นี้ก็ ลาไปก่อนนะ ก็ บ๊ายบายครับผม เฮ้